ก่อนที่เราจะไปดูสำหรับ teaser ของน้อง RAMI น้องแพรแล้วก็น้อง ASA นะ ผมจะให้ทุกคนดูกับสิ่งนี้เพื่อยืนยันว่าทฤษฎีของผมนั้นถูกต้อง นั่นคืออะไรครับ แท่งไฟ แท่งไฟที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่านี่เป็นแท่งไฟที่สวยที่สุดอีกหนึ่งอัน นอกจากแท่งไฟของ Blackpink ที่ผมอยากจะได้แล้วนั้น ก็คือแท่งไฟของ BABYMONSTER มันจะเป็นการยืนยันทฤษฎีที่ว่าแท่งไฟตัวนี้เป็นหัว Red Devil นี่คือตัวอย่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนมาก ถ้าหลายคนรู้สึกว่ายังชัดเจนไม่พอนะ หรืออะไรยังไงแต่ผมว่ามันชัดเจน ทุกคนดูสิ มันต้องมีแล้วป่ะมันสวยนะเนี่ย แท่งไฟสีแดงอ่ะ แล้วก้านดำอ่ะ แล้วเป็นหัว Red Devil เฮ้ยมันสวย ถ้ายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อาจจะยังยืนยันไม่ได้หรือเปล่าว่ามันคือแท่งไฟ ผมจะให้ดูนี่ นี่เห็นนี่ไหมเหมือนเลย แต่เขาทำเป็นบอลลูน อันนี้คือ BABYMONSTER Balloon นะครับ ที่จัดขึ้นที่ Event BABYMONSTER Pop Up Store ที่เกาหลีที่เขาตั้งเพื่อขายของนะเนาะ นี่บอลลูนยังเป็นหัว Red Devil แล้ว BABYMONSTER นะเพราะนั้นแท่งไฟไม่เกินจากนี้ ผมกล้าพูดได้เลย นี่คือทฤษฎีที่ผมมั่นใจสัก 70% ได้ว่าใช่ คือผมค่อนข้างอ่านขาดมากกับการตลาดของ YG นะคือจริงๆเขาก็โทรมาปรึกษาผมอยู่หน่อยนึงนะเฮ้ยภานุวัฒน์I ขอคำปรึกษาจาก you หน่อยว่าต้องทำยังไงนะให้ BABYMONSTER ได้ปังได้ ต้องทำยังไงนะ ถึงจะแบบว่าเปิดแบบ grand ได้ เพื่อที่จะสร้าง character ที่เป็นน่าจดจำเป็นการเดบิวต์ที่ทำให้ทั้งโลกจดจำให้ทั้งโลกหันมามอง เป็นการเดบิวต์ที่เกิด Talk of the Town ไปทั่วโซเชียลเน็ตเวิร์กในทุกๆแพลตฟอร์ม ทุกคนต้องพูดถึงกับประเด็นนี้กับประเด็นร้อน เราต้องทำยังไงดีนะกับการโปรโมทแผน marketing นี้แผน 1 แผน 2 แผน 3 เป็นยังไงบ้าง ฉันมีแผนแบบนี้นะพานุ คิดว่าแผนเหล่านี้จะปังไหม เขาปรึกษาผม ผมก็โอเคที่ you ทำมามันก็ I ไม่ติดอะไรเลยนะ I ว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จแม้ช่วงแรกจะมีคนด่าเยอะหน่อยนะว่าคุณทำเตี่ยอะไรของคุณ แต่ว่า I เชื่อว่าแผนนี้มันก็ต้องแลกมาด้วยบางอย่าง แต่ว่ามันสำเร็จแน่นอน มันน่าจดจำแน่นอน you จะได้ engage เป็นล้าน you จะได้การ awareness เป็นแสนล้าน มัน feel นั้นเลย แต่ you ก็ต้องแลกหน่อยนะมันเป็นแผน บางคนนั่งฟังด้วยหน้าอย่างเงี้ย ขณะดูคลิปอยู่ฉันรู้ว่าพวกเธอทำหน้าอย่างนี้ฉันรู้ มันเอาอีกแล้วมันโม้อีกแล้วพานุอีตาคนนี้มันโม้อีกแล้ว ดูดิดูมันพูดดิ ไม่อายฟ้าอายดิน พูดไม่สนสี่สนแปดอะไรเลย การละครมันมาอีกแล้ว ของจริงค่ะ เนาะ <laughs> ยังไม่หมดแค่นั้นผมจะให้ดูนี้ เพื่อยืนยันอีกหนึ่งทฤษฎีว่ามันคือแท่งไฟทุกคนเห็นนี่ไหม เห็นบอลลูน หัว Red Devil ที่มันลอยอยู่นี่ไหม ยืนยันแล้ว 75% อะขยับเพิ่มมาอีก 5%นี่คือแท่งไฟ light stick ที่จะมีการผลิตขึ้นของ BABYMONSTER ชัวร์มันสวยนะครับทำไปเล่นนะครับ แท่งไฟสีแดงโว้ยสีโปรดภานุวัฒน์ด้วย ต้องมีแล้วหัว Red Devil อ่ะ แล้วก็สามารถใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้ด้วยนะ สมมติแบบใครมาแบบจู่โจมอย่างเงี้ยใช้เขา Red Devil ทิ่มตามได้ไงแต่อย่าเผลอนะ สมมติเข้าไปในคอนเสิร์ตหรือ fan meet อย่าเผลอไปจิ้มตาเพื่อนข้างซ้ายขวานะไม่ได้ต้องอันตรายเราต้องโบกในพื้นที่ area ของเรานะครับ <laughs> พอตัดมาที่หน้านี้แล้วนะครับใครยังไม่มีใครยังไม่ได้ pre-order ไหมกับอัลบั้มของน้องๆนะครับมินิอัลบั้มนี้ต้องบอกก่อนว่ามินิอัลบั้มนี้เนี่ยนะฮะทุกคนเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับที่จะให้ทุกคนสามารถ pre-order กับมินิอัลบั้มของน้องได้ ถามว่าการ pre-order มินิอัลบั้มสำคัญไงสำคัญตรงที่มันมีของแถมครับทุกคนครับ มันมี benefit ไม่ว่าจะจาก YG จาก Weverse หรือจาก K-Town4U นะครับ3ที่นี้มี benefit หมดเลย แล้วก็ benefit ของจาก 3 ที่นี้ได้ไม่เหมือนกันด้วย บางที่จะได้เป็น photo group รวม บางที่ก็จะเป็นเซลฟี่แบบสุ่มเพิ่มอะไรเงี้ยนอกเหนือจากที่อยู่ใน product อีก คือมันจะมีความแตกต่างกัน รูปเดี่ยวอะไรเงี้ยก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงแต่ถ้าหลังจากนั้นหมดช่วงเวลาการ pre-order แล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะสั่งย้อนหลังเนี่ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่าคุณจะไม่ได้ของที่เป็นของ benefit แล้วแค่นั้นเอง ใครยังไม่มีนะครับสั่งซะนะจะได้คุยกับชาวบ้านชาวเมืองเขารู้เรื่อง แต่ว่าอันนี้นะ Pop Up Store นี้นะ ใครที่อยู่เกาหลีนะครับ หรือว่าใครที่เพื่อนเดินทางไปเกาหลี หรือว่ามีญาติคนรู้จักอยู่เกาหลี แล้วเขาสามารถซื้อให้ได้นะก็ฝากซะนะ เพราะว่า Pop Up Store ในไทยไม่น่ามา <laughs> คิดว่าไม่น่ามี นอกจากคุณจะรอช่วงแบบเขาจัด fan meet เลยอะไรอย่างนั้นนะก็ซื้อของหน้าฮอเอาแบบนั้น แต่ก็ต้องซื้อให้ทันเพราะประสบการณ์ของผมนะครับ ตอนคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์เสื้อที่หวังไว้นะครับ อยากได้ไซส์ X อง XL ไซส์อะไรที่มันเป็นยอดฮิตแต่คุณหาไม่ได้หรอก เชื่อผมเถอะ นอกจากคุณจะตื่นแต่เช้ามากแหกขี้ตาตื่นเพื่อที่ไปคิวแรกๆอ่ะอย่าหวังว่าคุณไปสักบ่าย2บ่าย3มันจะยังมีเหลือให้คุณไม่มีทางนะครับ หาซื้อไม่ได้ไซส์ของคุณมันจะหมด แล้วคุณก็จะได้ไซส์ที่เล็กลงมาหรือว่าไซส์ที่แบบว่าไม่ได้เป็นที่นิยมมากนั่นแหละ แล้วคุณก็จำเป็นจะต้องซื้อ เพราะว่ามันจะคุณต้องซื้ออะโดยไม่ใช่ไซส์ที่คุณชอบอะไรอย่างนั้นนะคุณมันจะเป็นแบบนั้น ถ้าฝากได้ฝากนะ <laughs> นี่ที่จะบอกหมวก Red Devil นี้ที่เขาใส่ spoil เราตั้งแต่ Batter Up Stadium Stage สวยๆเลยอยู่ในฮอสวยๆ นี่ที่ CHIQUITA ใส่ หมวก Red Devil มีเขาขนาดนี้เพราะนั้นแท่งไฟจะหนีไปไหนพ้น แล้วมันมาแบบ BABYMONSTER ราชาของปีศาจคือแบบว่า Devil เว้ย จะไปลูซิเฟอร์เหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกปะอะไรที่แบบว่าเป็น iconic ของความเป็นปีศาจมันก็ต้องแบบ Red Devil นึกออกง่ายๆ เป็น iconic ที่สามารถทำได้ต่างๆนานา นี่ก็เป็น photocard holder นะครับ ที่เก็บการ์ดห้อยคอได้ ห้อยกระเป๋าได้ ห้อยนามบัตรได้สมมติใครเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยก็จะแบบว่าใส่ไอ้ตัวนี้ได้น่ารัก ตัวนี้ก็เป็นเสื้อนะฮะ เป็น T-shirt เนี่ยไอตัว T-shirt เนี่ยขายดีกับ hoodie นี่ขายดีมาก 82,000 วอนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,200 บาทโดยประมาณนะครับ ส่วนตัว T-shirt ตัวนี้เนี่ย 42,000 วอนอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาท ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 200 ใช่ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณพันนิดๆนะครับ ขายแบบจัดเต็มมากนะครับ 10 วันที่ B1 นะครับ Event Plaza นะฮุนไดโซไปซะ <laughs> หรือใครเดินทางไปเกาหลีช่วงนั้นก็ผมก็อยากได้มากโดยเฉพาะ hood นะ hood สีขาวกับ hood สีแดงเนี่ยยังไม่มีมาชิส teaser ต่อจากน้อง RORA ก็จะเป็นอาสาแล้วต่อจากอาสาก็จะเป็น PHARITA แล้วต่อจากน้องแพรก็จะเป็น RAMI part 3จะเป็น part ของตัว Monster Sheet ที่เป็น teaser แบบเต็มแหละที่ไม่ใช่แบบเดี่ยวรายบุคคลแต่จะเป็นแบบตัว MV แหละผมคาดหวังอาสามากคือผมแบบอยากโดน damage ความสวยของอาสากระแทกตากัดเน้นๆขอให้พี่ตาเขียวเข้าตรงนี้แล้วนะเข้าตรงนี้แต่อย่ามาเข้าตรงนี้นะตรงนี้แบบหนูไม่ต้องเข้ามาเพราะมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
Baby, I'm a monster.
API Monster เฮ้ยมีเขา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  โอ้ยจะไล่พี่ไปไหนพี่ไม่ไปหรอกจะอยู่ตรงนี้พี่อยู่กับหนูพี่เกาะขาหนูอยู่เห็นไหมเนี่ยเขามีเข่าด้วยคุณอาสาเขามีเข่าด้วยทุกคน ดูดิ สิ
Baby, I'm a monster.
Baby I'm a monster ที่รักฉันเป็นปีศาจนะ โอ้ย โอ้ย ข้าไม่ไป ไม่ไป หยุดยังไงก็สวยคุณเจเป็นไรแล้วนี่ก็แบบ feel ปีกไหมปีกแบบ จะเป็นแวมไพร์เปล่าขอตรงนี้เลยมาเลย โอ้ Red Devil เนี่ยมันใช่คือแบบเซตแบบปีศาจ Red Devil อะเป็น Red Devil แต่นี่แบบ feel แบบ Black Devil หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการจัดองค์ประกอบภาพมันใช่มันแม่น ไม่รู้ว่าปีศาจตัวนี้กินเลือดไหมแต่กินพี่ได้นะ <laughs> ไม่ไหวกูตายแน่วันที่หนึ่งกูตายแน่ต่อมาน้องแพร
Baby, I'm a monster.
โอ้ ตายแล้วกูตายแล้วโอ้ยเราเป็นพ่อ เราเป็นพ่อ เราเป็นพ่อ เราคือพ่อ คนบ้าอะไรจะไปอยากเล่น เราเป็นพ่อ เราเป็นพ่อ พ่อต้องไว้พ่อโอเคโอเค
Baby, I'm a monster.
เราเป็นพ่อเราเป็นพ่อ โดน damage ทำไมกูต้องปักตัวเองเป็นพ่อด้วย ทำไมต้องลั่นวาจาลั่นปากแบบนั้นไป พูดทำไมลำบากเลยเนี่ย เราเป็นพ่อเราเป็นพ่อเราเป็นพ่อ ต่อไปครับลูกสาวคนที่7เออมาเคลียร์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  ร้อนเลยกู
Baby, I'm a monster. Yeah, got them all going. 웃어봐. 이제 내 차례니까.
แม่มันแถมต้อง verse ต้องแบบสัก verse เอ้ย สวัสดีครับหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ support น้องๆ BABYMONSTER ตลอดเวลาเลย ชาวช่องของผมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวรักนะสัมพันธ์ ชาวหยิกหลัง เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่น่ารักที่จะ support product ต่างๆ ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเป็น product ที่น้องๆ BABYMONSTER เป็นพรีเซนเตอร์แล้วด้วยเนี่ยโหทุกคนพร้อม support พร้อมผลักดันมากๆครับ แล้วก็มีการเกิด engagement ในช่องของหนึ่งภานุวัฒน์เนี่ยล้นหลามนะครับ แต่ละคอนเทนต์ที่มีการผลิตหรือมีการ launch ออกมาเนี่ยนะครับผมก็ได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดี คอนเทนต์นี้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นตัวเองสูงมากนะครับ มี character ที่ค่อนข้างชัดเจน น่าจดจำซึ่งหนึ่งเองเนี่ยเหมาะมากกับ product ของเป๊ปซี่นะครับ ทางเรามีทีมที่พร้อมจะ support ที่จะร่วมงานทำรายการทำงานรวดเร็วมากครับ เพียงแค่ confirm มาไม่เกิน 3-5 วันเสร็จแล้วแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ เอ็นดูน้องหนึ่งด้วยนะครับ เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ <laughs> ยังไม่ได้recap RAMI เลย RAMI ต้องบอกว่าดูแค่นี้ จะข่าวไปไหนแม่คุณ โอ้โห มันต้องมีหลอดไฟสัก2ดวงเนาะ ASA หลอดเดียวไม่พอ มันต้องมีหลอด RAMI เพิ่มอีกด้วยฟลูออเรสเซนต์หลอดที่ 2 ของบ้านหลังนี้ มันโอ้ดู โอ้โห คิดดูแล้วกัน สมมติในฮอ Impact Arena จัด fan meet แล้วมันเป็นช่วงจังหวะทิ้วไฟลง แล้วน้องยังอยู่บน stage อยู่ไม่เปิดแท่งไฟ ไม่เปิด flashlight ไม่เปิดอะไรเลย เราก็สามารถมองเห็นน้องได้ ดูผิวดิ มันโอ้โห มันอะไรขนาดนั้นนะโอ้โหแสบตา ตาบอดได้นะครับทุกคน น่ากลัวน่ากลัว ถ้าหนูมาขนาดนี้อย่าไล่พี่ไปไหนพี่ขอร้องว้าว จบแล้ว มีแค่นี้แหละ part 2เดี๋ยวไปต่อกัน part 3ครับทุกคน